อินเดียและอียิปต์ต่างก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ทั้งสองอาณาจักรต่างก็มีประวัติการติดต่อใกล้ชิดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ หลักฐานสำคัญที่เพิ่งปรากฏชัด ในเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คือการค้นพบรูปปั้นพระพุทธเจ้าในประเทศอียิปต์ พระพุทธรูปนี้ถูกพบในเมืองเบเลนิเก้ของอียิปต์โบราณ พระพุทธรูปมีความสูง ยี่สิบแปด นิ้ว ชิ้นส่วนทางด้านขวาของพระพุทธรูปแตกและสูญหายไป พระพุทธรูปมีรัศมีรอบพระเศียร และมีดอกบัวอยู่ข้างๆพระองค์ พระพุทธศาสนาในประเทศอียิปต์นั้น เริ่มต้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้ส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรี และได้ส่งพระธรรมทูตมาเผยแผ่ด้วย ในบริเวณเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์ แต่ก็สูญหายไป สะท้อนให้เราเห็นว่า พระพุทธศาสนาได้หย่อนเมล็ดพันธุ์ไว้ทั่วโลก แม้แต่ในดินแดนที่แห้งแล้ง ยากต่อการเจริญเติบโต เมล็ดพันธุ์นั้นก็ยังสามารถแตกหน่อออกมาได้ ในปัจจุบันมีชาวพุทธในอียิปต์ประมาณ หนึ่งหมื่น คน ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในเมืองไคโร และเมืองอเล็กซานเดรีย ในช่วงวันวิสาขะจะมีการปฏิบัติศาสนกิจ ในเวลาสั้นๆ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นเป็นไปได้ยาก ในท่ามกลางสังคมมุสลิมจำนวนมาก จากบันทึกของพระเสวียนจั้งไม่ได้บอกรายละเอียดของพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปต่างๆ ที่นำมาจากประเทศอินเดีย ต่อมานักค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ ได้พบข้อมูลอันสำคัญนี้ จากศิษย์ของพระเสวียนจั้งที่ชื่อว่าฮุยลี่ ได้อธิบายรายละเอียดว่า พระเสวียนจั้งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ พระพุทธรูปทั้งหมดเจ็ดองค์ เป็นพระพุทธรูปทองคำสององค์ พระพุทธรูปเงินหนึ่งองค์ พระพุทธรูปแก่นจันทน์สี่องค์ และพระสูตรหกร้อยห้าสิบเจ็ดสูตร สำหรับพระพุทธรูปองค์จริงทั้งหมดนั้นยังตามหาไม่พบ ส่วนลักษณะของพระพุทธรูปแก่นจันทน์นี้ มีการจำลองลักษณะเดียวกัน ไปปรากฏเป็นพระพุทธรูปที่ถ้ำผาหลงเหมิน เป็นกลุ่มถ้ำบนหน้าผาห่างออกไปทางใต้ สิบสอง กิโลเมตร จากเมืองลู่หยาง มณฑลเหอหนานประเทศจีน อเล็กซานเดอร์ โซเปอร์ นักประวัติศาสตร์ศิลป์ชาวอเมริกันที่เชี่ยวชาญด้านศิลปะเอเชีย ได้กล่าวถึงคำบอกเล่าของพระภิกษุเสวียนจั้ง ท่านได้เห็นพระพุทธปฏิมาไม้แก่นจันทน์ องค์ที่หนึ่งสูง ยี่สิบ ฟุต สีทอง อยู่ที่หันโม แคว้นโขตาน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นองค์ดั้งเดิมที่แท้จริงและไปสู่จีน โดยมีหลักฐานภาพถ่ายพระพุทธรูป คล้ายกับพระแก่นจันทน์ตรงกำแพงด้านทิศตะวันออก และตะวันตกเฉียงใต้ในพระเจดีย์ราวัก แห่งเมืองโบราณโขตาน รูปภาพการขุดค้นวัตถุโบราณ เต็มไปด้วยผู้คนชาวมุสลิม แล้วทำไมพระพุทธรูปแก่นจันทน์ จึงจะมาปรากฏอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยมุสลิม จากการสืบค้นของเอกสารหลายฉบับ ก็ระบุตรงกันว่าเป็นพระแก่นจันทน์องค์แรกดั้งเดิม อันเป็นองค์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสร้าง และไปอยู่ที่หันโม แคว้นโขตาน ตามประวัติคำทำนายว่าอีกพันกว่าปีพระแก่นจันทน์นี้จะไปจากอินเดีย แล้วไปประดิษฐานอยู่ที่ประเทศจีน โขตานในอดีต เป็นอาณาจักรสากาของชาวพุทธโบราณ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแอ่งทาริม เชิงเขาคุนหลุน อาณาจักรพุทธศาสนาขนาดใหญ่แห่งนี้ ดำรงอยู่มานานกว่าพันปี จนกระทั่งถูกยึดครองโดยมุสลิม อาณาจักรโขตานมีขนาดค่อนข้างเล็ก เส้นรอบวงของเมืองโบราณ มีขนาดเพียง สามจุดสอง กิโลเมตร ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของโขตานเป็นโอเอซิส ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นในทะเลทราย จึงกลายเป็นปัจจัยหลักในความสำเร็จและความมั่งคั่ง โขตานได้รับน้ำจากแม่น้ำสองสาย ทำให้มีน้ำในปริมาณที่มหาศาล สามารถอยู่อาศัยได้ ในสภาพอากาศที่แห้งแล้ง พื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง เนื่องจากแม่น้ำลดความลาดชันและสะสมตะกอนบนฝั่ง ในบันทึกของพระถังซัมจั๋ง อธิบายว่าโขตานมีพื้นที่เพาะปลูกจำกัด แต่ดูเหมือนจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ สามารถรองรับธัญพืช และผลิตผลไม้ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ เมืองนี้ผลิตพรม ผ้าสักหลาด และผ้าไหม รวมถึงหยกสีเข้มและสีขาว เศรษฐกิจของเมืองจึงมีความรุ่งเรืองมาก ผู้คนชอบเรียนวรรณกรรม ได้รับการฝึกฝนมากในประเทศ ผู้ชายรักการร้องเพลงและเต้นรำ พวกเขาแต่งกายด้วยผ้าไหมสีอ่อนและเสื้อผ้าสีขาว เช่นเดียวกับบันทึกของหลวงจีนฟาเหียน ซึ่งเดินทางผ่านโขตานว่า ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองและประชาชนมีมากมาย พวกเขาศรัทธาในธรรมโดยไม่มีข้อยกเว้น และพวกเขาก็สนุกสนานกันด้วยดนตรีทางศาสนา คณะภิกษุมีจำนวนหลายหมื่นคน และส่วนใหญ่เป็นพวกมหายาน ทำให้ราชอาณาจักรแห่งนี้เป็นศูนย์กลางสำคัญของพระพุทธศาสนา มาจนถึงศตวรรษที่ สิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันหก อาณาจักรพุทธศาสนาขนาดใหญ่แห่งนี้ ก็ถึงคราวดับสูญลง เมื่อถูกยึดครองโดยพวกมุสลิม มะมุดอันคัชกาลี นักเขียนมุสลิมชาวเติร์กบันทึกไว้ว่า เราลงมาโจมตีพวกเขาอย่างน้ำท่วม เราไปตามเมืองของพวกเขา เราพังวิหารรูปเคารพ เราเอาพระเศียรของพระพุทธเจ้า มีการบันทึกของชาวโขตาน ในปีที่ถูกชาวมุสลิมยึดครองว่า เลือดไหลนองทั้งแผ่นดิน หัวคนเกลื่อนกลาดในสนามรบ เหมือนก้อนหิน ทำให้เรามองภาพออกเลยว่าชาวโขตานถูกฆ่าไปเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นอาณาจักรแห่งนี้ ก็ได้หายสาบสูญไป เมื่อผู้คนทั้งหลายเต็มไปด้วยความโลภ ขุดหาสมบัติใต้ดิน เป็นเวลายาวนาน จนนำมาสู่ความล่มสลาย และหายสาบสูญไปในที่สุด เมื่อได้ฟังเรื่องราวของความเจริญรุ่งเรือง ของอาณาจักรโขตาน ซึ่งประชากรทุกหมู่เหล่า แม้แต่กษัตริย์ก็ไม่มีข้อยกเว้น ต่างยึดเอาพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์เป็นที่ยึดเหนี่ยว ผู้คนต่างเต็มไปด้วยความสุข แต่งกายด้วยผ้าไหมสีอ่อน ผู้คนมีการศึกษาดี ชอบเรียนวรรณกรรม หนุ่มสาวมีสันทนาการ ด้วยการร้องเพลงและเต้นรำในบทเพลงของพระพุทธศาสนา ไม่มีการสื่อสารไปในทางลามก ความเป็นอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ เพราะทรัพยากรอัญมณี อยู่ใต้ดินมีมหาศาล พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ เพราะดินดีจากตะกอนของแม่น้ำ อีกทั้งมีการเลี้ยงหม่อนไหม มีการทอผ้าได้เป็นอย่างดี มีวัดเป็นจำนวนมากและมีพระภิกษุสงฆ์นับหมื่นรูป ซึ่งล้วนแต่เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม ดังที่หลวงจีนฟ้าเหียนบันทึกไว้ ว่าในเวลาฉันภัตมีพระภิกษุจำนวนมาก แม้แต่เสียงช้อนกระทบชาม ก็ไม่ได้ยินเสียงราวกับว่าไม่มีพระภิกษุ เปรียบได้กับสังคมในอุดมคติ คล้ายหรือใกล้เคียงกับสังคมยุคพระศรีอริยเมตไตรซึ่งหาได้ยากในโลกใบนี้ เมื่อสังคมมีพัฒนาการทางด้านจิตใจ ยกระดับได้สูงถึงเพียงนี้ จึงไม่มีข้อสงสัยเลยว่า เพราะเหตุใดพระพุทธรูปแกะสลักไม้แก่นจันทน์จึงมาประดิษฐานอยู่ณที่เมืองแห่งนี้ ถึงแม้ว่าต่อมาอาณาจักรแห่งนี้ จะถูกทำลายและหายสาบสูญไปพร้อมกับพระพุทธรูป แต่ก็เป็นเครื่องเตือนสติเราได้เป็นอย่างดีว่าสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มีการเกิดขึ้น มีการดำรงอยู่ และมีการเสื่อมสลายไปในที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอบคุณที่ช่วยกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ